สวัสดีค่ะ สำหรับการทำคลิป Pick a Card ในคลิปนี้นะคะ จะมาทำในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นกับคุณใจตรงกันแค่ไหนนะคะ เขาคนนั้นกับคุณใจตรงกันแค่ไหน วันนี้มีตัวเลือกมาให้กันสี่ตัวเลือกนะคะ ทำใจให้สบายนึกถึงคนที่คุณถามถึง แล้วก็เลือกตัวเลือกที่ดึงดูดใจคุณที่สุดนะคะ เหมือนเดิมเอวานับ หนึ่งถึงสาม ถ้าอธิษฐานไม่ทันก็กดค้างไว้ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งของเรากันเลยนะคะ กองที่หนึ่ง คุณกับเขาใจตรงกันแค่ไหนอย่างไรนะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ คุณได้สิบเหรียญ คุณได้ เด็กถือเหรียญนะคะ Page of Pentacles คุณได้หกไม้เท้า คุณค่อนข้างที่จะจริงจัง จริงใจ แล้วก็มั่นคงกับความสัมพันธ์นี้มากนะคะ คุณต้องการที่จะสร้างอนาคตกับคนที่คุณถามถึงนะ คุณต้องการที่จะมีความมั่นคงทั้งการงาน แล้วทั้งการเงิน แล้วก็ต้องการที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน สร้างธุรกิจด้วยกันก็ได้ด้วยนะคะ ต้องการที่จะแบบเป็นสร้างความเป็นปึกแผ่นเน้นเรื่องความมั่นคงอะค่ะ คุณค่อนข้างที่จะวางอนาคตกับคนคนนี้ไว้เยอะนะ เหมือนมีจุดมุ่งหมายว่าอยากจะสร้างอนาคตกับเขา แล้วก็จะมีจุดมุ่งหมายของคุณก็คือระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะมีความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เหมือนว่าตอนเนี้ยจะเป็นได้ทั้งการเพิ่งเริ่มรู้จักกันหรือว่าคบกันแล้วแต่เป็นอยู่ในช่วงเริ่มต้นหรือเป็นการช่วงก่อร่างสร้างตัวนะคะ เป็นความ ดูแล้วเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ายังสามารถไปต่อได้เรื่อยๆ ไปต่อด้วยความมั่นคง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จระหว่างกันได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้คือในมุมมองของคุณนะ ก็จะเน้นไปที่คุณต้องการที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับเขานะคะ มาดูเขากันบ้าง พลังงานของเขา เขาได้ The Emperor สี่ไม้สี่ดาบ แล้วก็ Three of Cups นะคะ คนคนนี้ เด็กถือเหรียญ แต่ว่าคุณเขาได้สี่ดาบ คนคนนี้เนี่ย อ่า ค่อนข้างที่จะโฟกัส พลังงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสในการก่อร่างสร้างตัว ในการประสบความสำเร็จในเรื่องงานมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องความรักนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยดูแล้วจากพลังงานเนี่ย คุณเป็นหนึ่งใน อ่า เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขานะคะ มันเหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีเป้าหมายของชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องมีอย่างเดียวนะ เหมือน อ่า ทั้งบางคนเนี่ยก็คือเป้าหมายของเขาคือการได้ประสบความสำเร็จในเรื่องงาน ต้องมีงานได้ตำแหน่งนี้ ต้องมีเงินจำนวนเท่านี้ ต้องมีคนรักได้แต่งงานกันในช่วงอายุเท่านี้นะคะ ซึ่งคุณเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขา แต่ว่าไม่ใช่เป้าหมายหลักของเขาในตอนนี้นะคะ เพราะเป้าหมายหลักของเขาในตอนนี้เขาโฟกัสไปแต่เรื่องการงานเป็นหลัก เรื่องการสร้างความ การเติบโต การประสบความสำเร็จในเรื่องงานเป็นหลักนะคะ แต่ในเรื่องความรักเนี่ย มันเหมือนคนที่แค่อยู่ในช่วงนอนฝันอยู่ เป็นช่วงที่ อ่า ในด้านความรักของเขาเนี่ย ในด้านที่จะมี คอมมิตเมนต์ กับใครที่จะก่อร่างสร้างครอบครัวอย่างจริงจังเนี่ย ยังอยู่ใน อ่า แค่ความคิดเบาๆของเขานะคะ เป็นอะไรที่เขายังไม่ได้โฟกัสเป็นพิเศษในชีวิตนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณกับเขามีการคุยกัน คบกันแล้ว อ่า ในฐานะคนรัก คนคุยเนี่ย เขาต้องการที่จะ อ่า ให้มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ตึงเครียด เขาต้องการที่จะมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้กับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าจะต่างกับคุณตรงที่คุณต้องการพัฒนาไปเป็นอะไรที่มันยั่งยืน จริงจัง มั่นคง เป็นครอบครัว อาจจะหมายถึงการแต่งงานเลย อันนี้คือในมุมมองของคุณนะ แต่ของเขามันยังไม่ถึงขั้นนั้น ของเขาเขาต้องการที่จะมีความสุข แฮปปี้ เฉลิมฉลองอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ อย่างไม่ได้คิดมาก เหมือนว่าในเรื่องความรักเนี่ย คนคนนี้ยังไม่ได้มีความคิดจริงจังอะไรอย่างนั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขา อ่า เพราะว่าเขาไม่มีเรื่อง ไม่มี แพลน อะไรอย่างนี้เลย มันเหมือนเป็น แพลน ในอนาคตข้างหน้าของเขาที่มันยังไม่ใช่วันนี้อะค่ะ อืม ในวันนี้ตอนนี้เขาโฟกัสแค่เรื่องงานเป็นหลักมากกว่า เขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็เติบโตในหน้าที่การงานนะคะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับความสัมพันธ์ในความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เขามีใจให้คุณนะคะ อ่า ในพลังงานส่วนใหญ่นะ ที่คนเข้าของคนที่เข้ามาดูกองนี้ คนคนนี้มีรักที่จริงใจให้คุณ แล้วก็มีความคิดจริงจังกับคุณนะคะ เพียงแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะมองถึงเรื่องการสร้างครอบครัวนะคะ แต่เป็นการที่เขามองโฟกัสไปที่เรื่องงานเป็นเป้าหมายหลักนะคะ เรื่องครอบครัวเขามองว่ามันเป็นการสร้างการแต่งงานเนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นอนาคตไกลๆสำหรับเขานะคะ แต่ก็มีความรักมีความจริงใจให้นะคะ สำหรับบางพลังงานนะคะ ในอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยถ้าจะต้องระวังก็คือการเรื่องของการหึงหวง การไม่ไว้วางใจกันนะคะ ทั้งจากคุณแล้วก็เขานะคะ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย เท่าที่ดูพลังงานของคนกองนี้มันไม่ได้มีคนอื่นๆเข้ามาสอดแทรกนะคะ เป็นพิเศษ แต่มันจะเป็นเรื่องของคนสองคนที่รักกันมาก หรือว่าเหมือนว่าเห็นกันและกันเป็นของตายด้วยก็ได้นะคะ มันก็เลย อ่า มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเข้ามาได้ง่ายนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพลังงานอีกอันหนึ่งของคนที่มาดูกองนี้นะคะ สำหรับบางคนนะคะ สำหรับบางคนที่เข้ามาดูกองนี้เนี่ย คนของคุณเนี่ย เฉพาะบางส่วนนะ ที่บอกไปว่าคนเขามีความจริงใจให้กับคุณนะ แต่สำหรับบางคน คนที่คุณคบอยู่คุยอยู่นะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย เขายังมีตัวเลือกมากมาย เขายังไม่ได้เลือก อ่า ใครเป็นพิเศษนะคะ พลังงานของเขายังเป็นอะไรที่ต้องการแฮปปี้เฮฮาสังสรรค์ไปเรื่อยๆ ยังไม่คิดที่จะตกลงปรงใจกับใครนะคะ โดยรวมเนี่ยหลักๆพลังงานกองนี้ก็จะมีอยู่สองพลังงานนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจริงจังจริงใจกับเขานะคะ แล้วก็มองเห็นอนาคตร่วมกัน พลังงานของเขาจะแบ่งเป็นพลังงานของเขานะ ตัวตนของเขาเองเนี่ยก็คือจะเน้นไปที่การสร้างความมั่นคงในการงานนะคะ เรื่องความรักเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องการเพียงความสนุกสนานรื่นเริงยังไม่ได้โฟกัสถึงอนาคตไกลๆนะ แต่จะมีอยู่เป็น อ่า คนที่คุณถามหนึ่งนะ จะแยกย่อยได้อีกสองพลังงาน ก็คือพลังงานที่มีความจริงใจนะ คุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะ แล้วก็รอโอกาสที่เหมาะสม รอโอกาสให้ตัวเองมีความพร้อมมากกว่านี้นะคะ ในชีวิตมีความพร้อมมีการเงินการงานที่มั่นคงมากกว่านี้นะคะ กับอีกพลังงานหนึ่งก็คือเป็นพลังงานของคนที่มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็ยังไม่ได้เลือกใครเป็นพิเศษนะคะ หลักๆก็คือเขายังโฟกัสแต่เรื่องงานนะคะ แล้วก็ที่ต้องระวังบ้างก็คือการทะเลาะกันเรื่องความหึงหวงนะคะ เอ่อ คำแนะนำนะคะ คำแนะนำเนี่ย ถ้าเขามีความจริงใจให้กับคุณนะคะ เขาจะเข้ามาชัดเจนกับคุณในอีกไม่กี่สัปดาห์นะคะ จะมีความชัดเจนจากเขามากขึ้น จะมีการ take action มีการแสดงออกถึงความมั่นคง ความจริงจังมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่ามีการลงไม้ลงมือกันนะคะ ให้คุณปล่อยคนคนนี้ไปเลยนะ ถ้ามีการลงไม้ลงมือกันกับคุณนะคะ แปลว่าเขาเป็นคู่กรรมนะคะ ก็คือปล่อยทิ้งหนีห่างคนคนนี้ไปนะคะ อีกคำแนะนำหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติในคนที่ไปเจอ ถ้าคนที่คุณถามถึงเนี่ยอยู่ในโหมดของคนที่เจ้าชู้มีตัวเลือกเยอะนะคะ อ่า มันก็ไม่ได้แย่สักทีเดียวนะ ความชัดเจน เขาจะมีความชัดเจน แล้วก็จริงใจ แล้วก็เลือกยอมรับในตัวคุณมากขึ้น ถ้าสมมติว่าคุณมีความอดทนมากพอนะคะ เพราะอาจจะใช้เวลาหลายเดือน อย่าเขาบอกอีก <laughs> ไม่ใช่หลายเดือนสิ within the next few months นะคะ อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนๆนะ กว่าคนคนนี้จะมอบความชัดเจนให้กับคุณ กว่าคนคนนี้จะเลือกได้ว่าจะปล่อยวางคนอื่นๆซะ แล้วก็เลือกคุณนะคะ ซึ่งอยู่กับตัวคุณเองด้วยว่ามีความอดทนพอที่จะรอเขาด้วยหรือเปล่านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สอง อือฮึกองที่สองใจคุณกับเขาตรงกันหรือเปล่านะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ คนกองที่สอง คนกองที่สองเนี่ย คุณได้ Strange ได้ The Hermit แล้วก็ได้ Devil นะคะ คนกองที่สองเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความ สตรองในจิตใจ แล้วก็ค่อนข้างชิลๆกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เหมือนคุณไม่ได้ซีเรียสมากว่ามันจะออกหัวหรือก้อยว่ามันจะพัฒนาไปได้จริงจังแค่ไหน เหมือนว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ เข้าใจโลกแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงนะคะ มีความ เอ่อ อบอุ่นใจเย็นแล้วก็มั่นคงนะคะ แล้วก็ เอาจริงๆเป็น energy ที่ดึงดูดให้คนอื่นๆเข้ามาติดอกติดใจคุณนะคะ เป็นคนที่แบบ ไม่ได้เป็นพลังงานที่แบบไม่ได้เรียกร้องความรักจากคนอื่นๆ แต่ว่าพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งที่พักพิงใจให้กับคนอื่นๆนะคะ มาดูพลังงานของเขากัน เขาได้สิบถ้วย The Hierophant แล้วก็ Seven of Wands คนคนนี้เนี่ย เขาชอบคุณมากกว่าที่คุณชอบเขา แล้วก็เขามีความจริงจังกับคุณ มากกว่าที่คุณจริงจังกับเขานะคะ เหมือนว่าแล้วกับคุณเนี่ยเขามองถึงอนาคตถึงการสร้างครอบครัวร่วมกัน เขา เขาพร้อมที่จะเอาชนะทุกๆคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ เหมือนเขามีความจริงจัง แล้วก็มองกับคุณถึงการแต่งงาน การสร้างครอบครัวกัน การทำอะไรตามถูกต้องตามหลักประเพณีนะคะ ในขณะที่คุณเนี่ยจะดูเป็นมีความชิลๆให้กับความสัมพันธ์นี้มากกว่าเขานะ เขาค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วเหมือนเป็น คุณเป็นคนที่เขารู้สึกตกหลุมรักด้วยมากๆนะคะ มาดูกันต่อ เอ่อ เขาค่อนข้างที่จะมีไฟลุกโชนในจิตใจนะคะ เหมือนว่า อยากจะครอบครองในตัวคุณนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ หึงหวงด้วย เหมือนว่าคุณเป็นคนที่มีความ Popular สูงมาก เขาก็เลยรู้สึกหึงหวง รู้สึกว่า ไม่ชอบให้คุณชอบโพสต์รูปเซ็กซี่หรืออะไรลงโซเชียลมีเดียนะคะ ค่อนข้างที่จะหึงหวง ต้องการที่จะเก็บไว้ดูคนเดียวนะคะ ไม่อยาก แบ่งปันคุณกับใครนะคะ คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ แล้วเขาต้องใช้เวลาในการก่อร่างสร้างตัวที่จะสร้างอนาคตที่จะขอคุณแต่งงานนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งก็ได้ ปีหน้าเขาอาจจะขอคุณแต่งงานนะคะ ถ้าได้แบบคบกันแบบจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดูแล้วหนึ่งปีความ หนึ่งปีเนี่ยมันจะก้าวเป็น ถ้าตอนนี้เป็นแฟนกันก็คืออีกหนึ่งปีก็น่าจะแต่งงานเลย หรือ ถ้าตอนนี้เป็นแค่คนคุยคุยกันเนี่ย อีกหนึ่งปีก็อาจจะมั่นอาจจะแต่งงานได้เลยนะคะ คนคนนี้มีความจริงจัง อยากจะพุ่งชนคุณมากๆนะ แล้วก็ ความ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนว่า เอาจริงๆเหมือนคุณมีตัวเลือกเยอะ เหมือนคุณเลือกได้อะ แล้วก็คุณคือฝ่ายเลือกว่าจะ คบกับเขาหรือเปล่านะ เขาค่อนข้างที่จะยังไงก็จะเลือกคุณอยู่แล้วนะคะ It's up to you นะคะ เหมือนว่าคุณน่ะคือ เขาอะคือ ตัวเลือกของคุณนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ถ้าจะต้องระวังบ้างก็คือการโพสต์อะไรลงโซเชียลมีเดียนะคะ เพราะคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะใจบางนะ ใจบาง น้อยอก ขี้น้อยอกน้อยใจนะคะ บางทีเขาอาจเห็นคน เห็นคุณโพสต์อะไรลงโซเชียลอาจจะรู้สึก น้อยใจ หึงหวง แต่ก็ไม่กล้าห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเศร้าซึมเองนะคะ เหมือนความสัมพันธ์สำหรับคนกองนี้คุณ คุณคือผู้นำในความสัมพันธ์นี้ คุณคือผู้ตัดสินใจว่าจะให้มันไปต่อหรือเปล่า แล้วก็คนคนนี้พร้อมที่จะทุ่มเทความรัก พร้อมที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพลังงานกองนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สามกันต่อเลย กองที่สามนะคะ ใจคุณกับเขาตรงกันแค่ไหนนะ ดูพลังงานของคุณ คุณได้ The Chariot คุณได้แปดไม้เท้า คุณต้องการให้ความสัมพันธ์เนี่ย แล้วก็หนึ่งไม้เท้า อ่า เด็กถือไม้เท้า เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ สำหรับคุณนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไฟลุกพรึงขึ้นมา เป็นอะไรที่คุณอยากทำให้มันสำเร็จโดยไว อยากจะได้คบกันไวๆ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไวๆนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุณค่อนข้างเปิดเผยชัดเจนว่าคุณจีบเขาก็ได้ เพื่อนๆคุณโดยรอบรู้หมดแล้วก็ได้ว่าคุณชอบเขา เหมือนว่าเขาคือเป้าหมาย แล้วก็ คุณต้องการที่จะพุ่งชนนะคะ เหมือนทุกๆคนรู้ว่าสำว่าสำหรับคุณเนี่ย เป้าหมายมีไว้พุ่งชน และเป้าหมายของคุณก็คือเขานะคะ เป็นอะไรที่แบบ อาจจะเป็น Talk of the Town ด้วยก็ได้ว่าคุณชอบเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะ เริ่มต้นโดยให้รวดเร็วนะคะ ให้สำเร็จโดยรวดเร็วนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายจีบเขาก่อนด้วยก็ได้นะ ความสัมพันธ์นี้ มาดูพลังงานของเขา เขาคุณได้ The Em อ่า เขาได้ The Empress Knight of Swords แล้วก็ Lover เป็นความสัมพันธ์ที่ น่ารักมากว่ะ อ่า เหมือนต่างฝ่ายต่างก็รักกันอย่างเต็มที่อะ อยากจะพุ่งชนด้วยกันทั้งสองฝ่าย เขาเองก็อยากจะแบบเริ่มความสัมพันธ์กับคุณอย่างทันทีทันใดเหมือนกันนะคะ แบบ กองนี้ใจตรงกัน แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แทบจะทุกๆเรื่องทุกๆมุมมองเลยนะคะ เขาเองก็อยากจะพุ่งชนคุณเหมือนกันนะคะ อ่า ต่างฝ่ายต่างมองว่า มีเสน่ห์ ต่างฝ่ายต่างมองว่าแต่ละคนมีเสน่ห์ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่เร่าร้อนระหว่างกันนะคะ กองนี้คือแบบน่ารักมาก แล้วก็ชื่นชมซึ่งกันและกัน ชื่นชมในด้านความสามารถ ชความ Popular ของกันและกัน ให้เกียรติกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ น่า เอ่อ น่ารักมากๆนะ คือ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่าคุณต้องการให้มันออกดอกออกผลไปในทางไหนนะ มันจะเป็นไปในทางนั้นนะคะ ทุกๆอย่างความสัมพันธ์เนี่ยจะมีความ อ่า จะเป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ support ซึ่งกันและกัน เป็นคนสองคนที่ได้มาเจอกัน แล้วก็มาสร้างความรักกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็มาเหมือนดูแลกันและกัน มาทำชีวิตของกันและกันให้ดีขึ้นนะคะ คิดว่ากองนี้น่าจะเป็นกองที่พลังงานดีที่สุดแล้วในคลิปนี้นะ คือแบบออกมาแบบเต็มร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ใจตรงกันร้อย แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคนกองที่สามค่ะ อ่า เดี๋ยวไปต่อกันที่กองสุดท้ายของเรานะคะ คุณกับเขาใจตรงกันหรือเปล่านะคะ ดูพลังงานของคุณ คุณได้สามไม้เท้า คุณได้ The Wheel of Fortune แล้วก็ได้ Ace of Swords นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างมั่นคง อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมองว่ามันจะช่วยพลิกชีวิตของคุณให้มันแฮปปี้ขึ้นมาอีก อีกครั้งหนึ่ง ให้เรื่องยา ให้เหมือนถ้าเคยอกหักมาก่อน คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้คือความหวังของคุณ คุณมองว่าคนคนนี้คือรักครั้งใหม่ คือความหวังของคุณ และคุณก็เลือกเขาแล้วนะคะ มาดูพลังงานของเขากัน เขาได้ห้าถ้วย Nine of Wands เขาอาจจะเพิ่งอกหักมาก่อน แล้วก็ยังตัดใจยังลืมความเศร้าอะไรได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่มีความพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะ อ่า มีความสัมพันธ์ใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ กองเนี้ยถ้าถามถึงคนรักเก่าเนี่ย มองว่าอีกฝ่ายเนี่ยพร้อมที่จะไปเจอคนใหม่ๆนะ แต่ว่าถ้าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนใหม่ของกันและกันเนี่ย มันจะเป็นความสำคัญ ความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมายตรงกันเลย ก็คือพร้อมที่จะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ พร้อมที่ถ้าเป็นคนใหม่ๆเจอกัน ก็คือพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไปด้วยกันนะคะ มาดูกันต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะมีเรื่องราวกุ๊กกิ๊กเซ็กซี่ระหว่างกันมากขึ้นนะคะ ในอนาคตคือจะมีการได้สนิทกันมากขึ้นนะคะ จะมีการเติบโตไปในทางที่ดีนะ คุณได้ The Sun เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ มัน เหมือน ต่างเขาเองก็เพิ่งเจอเรื่องเขาได้ผ่านความรักหรืออะไรที่ผิดหวังมา คุณเองก็แบบ อ่า ผ่านอดทนกับอะไรมานาน แล้วแบบถึงเวลาที่แบบเป็นจุดพลิกผันของโชคชะตาที่จะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ แล้วมันเป็นการเริ่มต้นมา เริ่มต้นใหม่ที่มุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็คุณได้สิบถ้วยสวยมากๆ เป็นความรักที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์แบบนะคะ ในอนาคตความรักครั้งนี้ได้ทั้ง The Sun ได้ทั้งสิบถ้วย มันคือความรักที่ ก้าวไปสู่ความสมบูรณ์แบบนะคะ คำแนะนำ คำแนะนำนะคะ Look for a sign เดี๋ยวจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดสนิทกันมากขึ้นนะคะ ก็สังเกตสถานการณ์ดูให้ดีนะ Unlikely นะคะ จะได้เวลาที่จะ ปล่อยผ่านเรื่องราวแย่ๆในอดีตนะคะ ความรักครั้งนี้เนี่ย ถ้าใครเคยผิดหวังมาก่อนเนี่ย ความรักครั้งนี้มันจะไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมานะ มันจะดีกว่า มันคือแสงสว่างที่จะมาปลดปล่อยความมืดที่เคยเจอนะคะ Perfect timing เหมือนคุณสองคนเจอกันในเวลาที่เหมาะสมมากๆ เหมาะสมที่จะมีความ รักที่สมบูรณ์สักทีนะคะ โดยเฉพาะกับตัวคุณเอง คุณจะได้ความสมหวังดั่งใจนะคะ สิบถ้วยมาคู่กับ Perfect Timing เป็นพลังงานอีกกองหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่ สี่กอง โอเค สวัสดีค่ะ